เขื่อนประตูผี เรื่องเล่าจาก The Shock Radio เป็นประสบการณ์ที่รุ่นพี่เล่าให้ฟัง เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแถวย่านพุทธมณฑลเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาบ้านของรุ่นพี่จะอยู่ข้างๆกับหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้จะไม่ค่อยมีคนอยู่ เพราะสร้างเสร็จแล้วจะขาย แต่ก็ขายไม่ได้ ทางเข้าหมู่บ้านจะลึกและเปลี่ยวมาก แท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์จะไม่กล้าเข้าไป บ้านของรุ่นพี่จะต้องใช้เส้นทางเข้าหมู่บ้านนี้แล้วอ้อมไปข้างๆหมู่บ้านก็จะเป็นสวน และต้องผ่านสวนเข้าไปจึงจะถึงบ้าน แต่เพราะรุ่นพี่ไม่กล้าใช้เส้นทางเข้าหมู่บ้าน ก็ใช้วิธีพายเรือข้ามฟากไปจากถนนใหญ่ข้างนอก ที่สามารถพายเรือไปถึงบ้านได้ เลยลงไปทางหมู่บ้านนิดหน่อยจะมีเขื่อนที่เรียกกันว่าประตูผี จะเป็นทางน้ำหักศอกตรงประตูเขื่อน น้ำจะวนอยู่กับที่แล้วดูดลงไปข้างล่าง ตอนนั้นรุ่นพี่เลิกงานกลับมาถึง ก็เห็นพวกกู้ภัยมากันหลายคน ก็คิดว่าสงสัยจะมีคนตายอีกแล้วรุ่นพี่จึงเดินเข้าไปถาม
พี่ มีคนตายเหรอ
กู้ภัยบอกว่า
ใช่ เรือถูกน้ำดูด เรือไปกระแทกกับประตูเขื่อนแตก
แล้วกู้ภัยที่จะลงไปช่วยต้องใช้เชือกสองเส้นใหญ่ๆเพราะน้ำตรงนั้นจะมีแรงดูดมาก ศพไปจมอยู่ใต้ประตูเขื่อน เพราะน้ำไม่พัดขึ้นมา แต่จะม้วนวนอยู่ข้างล่างตลอด และนี่ก็ไม่ใช่รายแรก หลายรายที่เอาชีวิตมาทิ้งตรงนี้ เพราะมันเป็นทางหักศอก ถ้าหลุดเข้าไปแม้แต่นิดเดียว น้ำจะดึงเข้าไปตีกับประตูเขื่อน แตกหมดทุกลำ จึงได้มีคนออกมาเตือนว่า เวลาน้ำขึ้น ห้ามพายเรือไปตรงนั้น มีอยู่วันหนึ่งตอนที่รุ่นพี่เลิกงาน ก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วกลับมาดึก ตอนเช้าของวันนั้น คุณน้าได้กำชับกับรุ่นพี่ว่า
วันนี้อย่ากลับดึกนะ เพราะมันเพิ่งมีคนตายใหม่ๆ แล้วไม่รู้ว่าไอ้เขื่อนตรงนั้น มันจะเอาอีกสักกี่คนถึงจะพอ
พอรุ่นพี่เดินมาถึงที่เรือ ก็ปลดเชือกผูกเรือ แล้วก็พายเรือกลับ ช่วงที่ผ่านสวนมะพร้าว ก็ได้ยินเสียงคนพายเรือตามมาจากข้างหลัง รุ่นพี่ก็อุ่นใจที่มีเพื่อนร่วมทาง แต่พอจังหวะที่รุ่นพี่ยกไม้พายขึ้นมาบนเรือ เสียงพายเรือข้างหลังก็เงียบ พอเอาไม้พายจ้วงลงน้ำ ก็ได้ยินเสียงพายเรือมาจากข้างหลังเหมือนกัน คราวนี้รุ่นพี่ก็เอะใจ แต่ก็ยังไม่หันไปดู จึงพายเรือจนเลยสวนมะพร้าวไปอีก ไม่เท่าไหร่ก็จะถึงบ้านแล้ว รุ่นพี่จึงหันหลังไปดู ปรากฏว่า เห็นผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่บนโลงศพ แล้วใช้มือที่ใหญ่กว่าคนปกติประมาณสิบเท่า ทั้งสองข้าง กวักลงน้ำ ค่อยๆพายโลงศพ ไล่หลังเข้ามาเรื่อยๆ จ๋อม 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 รุ่นพี่มองตาเหลือก ตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก คุณน้าของรุ่นพี่ที่ยืนรออยู่ตรงศาลาท่าน้ำ ก็รีบกระโดดลงน้ำ แล้วลากเอาเรือของรุ่นพี่เข้าเทียบศาลา แล้วรีบลากแขนรุ่นพี่เข้าไปในบ้าน พร้อมกับพูดว่า
อย่าหันไปมอง เอ็งรีบขึ้นบ้านก่อน
คุณน้าลากรุ่นพี่เข้าไปในห้องพระ แล้วยกพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาให้รุ่นพี่ รุ่นพี่ก็นั่งกอดพระพุทธรูปตัวสั่น ปากสั่น สักพักก็เริ่มสงบสติได้ จึงได้ถามคุณน้า แต่คุณน้าตอบกลับมาว่า
เองไม่ต้องพูดอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดด้วยกัน
คืนนั้นรุ่นพี่นอนกอดพระพุทธรูปตัวสั่นทั้งคืน ส่วนคุณน้าก็นั่งเฝ้าอยู่ทั้งคืน รุ่งเช้าคุณน้าก็ได้พารุ่นพี่ไปที่วัด หลวงพ่อท่านบอกว่า
ต้องให้มันอยู่ในโบสถ์สามวัน ไม่งั้นคงไม่รอด
รุ่นพี่จึงได้เข้าไปอยู่ในโบสถ์ หลวงพ่อท่านก็เอาสายสิญจน์มาพันไว้รอบๆโบสถ์ แล้วขึงด้านในไว้อีกชั้น ส่วนคุณน้าก็กำชับว่า ให้ทำตามที่หลวงพ่อบอก ถ้ายังไม่อยากตาย แล้วหลวงพ่อก็พูดขึ้นมาว่า
ถ้าเห็นอะไรได้ยินเสียงอะไร อย่าออกนอกสายศีล อย่าออกนอกประตูโบสถ์ อยู่ในเสมาของโบสถ์ เดี๋ยวจะให้พระกับเณรมาเฝ้านะ
แม้แต่ช่วงกลางวัน หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกมานอกโบสถ์ ถ้าปวดก็ให้ไปใช้กระโถน ตกกลางคืนประมาณสามทุ่ม รุ่นพี่ได้ยินเสียงคนพายเรืออยู่หน้าท่าน้ำวัด จ๋อม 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 สักพักก็เงียบ อีกสักพักเสียงก็มาอีก เณรที่มาเฝ้า ต่างเอาจีวรคลุมโปงแล้วนอนกอดกันตัวสั่น รุ่นพี่จึงบอกกับเณรว่า
เณร ลองเปิดหน้าต่างโบสถ์แล้วดูที่ท่าน้ำหน่อย ใครพายเรืออยู่อะ
เณรตอบว่า
ไม่กล้าดูหรอก ผมก็กลัว
จนเข้าคืนวันที่สามเป็นวันพระใหญ่พอดี วันนี้มีทั้งพระและเณรมาอยู่เป็นเพื่อนหลายรูป แต่วันนี้รุ่นพี่ขอให้เปิดประตูโบสถ์เอาไว้ เพราะอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่พายเรืออยู่ที่ท่าน้ำวัด เวลาประมาณห้าทุ่มเกือบเกือบเที่ยงคืน ก็ได้ยินเสียงพายเรือเหมือนเดิม จ๋อม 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 รุ่นพี่จึงหันไปมองที่ท่าน้ำวัด ปรากฏว่าเห็นหัวคนค่อยๆโผล่ขึ้นมาที่ท่าน้ำ ลักษณะคอยาวๆ หน้าตอบตอบซีดซีด ดวงตากลวงโบ สแยะยิ้มให้รุ่นพี่แล้วเสียงพายก็ยังดังอยู่ตลอด จ๋อม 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 จนรุ่นพี่ช็อก นั่งตัวแข็งอยู่กลางโบสถ์ พระกับเณรก็รีบวิ่งไปปิดประตูหน้าต่าง แล้วรีบไปอยู่รวมกันที่กลางโบสถ์ เณรตะโกนลั่นโบสถ์ว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จนหลวงพ่อกับสัปเหร่อได้ยินเข้าจึงรีบวิ่งมาหา ก็เห็นทั้งพระทั้งเณรแล้วก็รุ่นพี่ นั่งกอดกันกลมอยู่กลางโบสถ์ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า
คืนนี้เอ็งพ้นแล้วล่ะ เขาไปเอาคนอื่นแล้ว
รุ่งเช้าของวันถัดมา คุณน้าก็ได้มาหารุ่นพี่ที่วัดแล้วบอกว่า
มีผู้หญิงตายอยู่หน้าประตูเขื่อนเมื่อคืน
จากนั้นหลวงพ่อก็ทำพิธีเรียกขวัญ รดน้ำมนต์ให้ ทั้งเณรทั้งพระ แล้วก็รุ่นพี่ คุณน้าบอกว่า
คนที่ตายเป็นลูกสาวของคนที่รู้จักกัน ไปพายเรืออีท่าไหนก็ไม่รู้ โดนน้ำม้วนลงไปศพไปติดอยู่ตรงหน้าประตู
และนี่ก็คือ เรื่องราวของเขื่อนประตูผี